ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำปลั๊กอิน De-esser ของฟรีโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ในการทำงานของ De-esser ก็คือมันจะเอาไว้ตัดเสียงพวก ซอโซ่สอเสือตัว S อะไรเงี้ยนะครับ ที่มีเสียงซิบซับซิบซับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาโหลดกันเลยนะครับอ่าแล้วก็มาที่เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้วิดีโอนะครับ ให้ทุกคนได้ไปโหลดกันนะครับ ตัวนี้นะครับ T-De-Esser ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาในเว็บนะครับ ก็มากด add to cart นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับของเรานะครับ ผมก็ใส่อีเมลของผมนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ ลูกศร ถูกแล้วก็กด check out ครับ พอเข้ามาตรงนี้ก็กดตรงนี้นะครับ place order อ่าแล้วก็มากดโหลด ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด นะครับ ก็รอจนกว่าดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ครับตอนนี้ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราโหลดมานะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ ก็โฟลเดอร์นี้นะครับ เราก็คลิกเข้ามา มันจะมีของ Mac ด้วยนะครับ ส่วนตัวข้างล่างนี้นะเป็นของ พี ซี นะครับ แล้วก็ทำการ install กด next นะครับ กด accept กด next นะครับ ตัวนี้มันจะถามว่าเราจะเซฟไว้ไหน แล้วก็ไม่ต้องสนใจนะครับ กด next ไปเลย ตรงนี้นะครับ ถ้าใครใช้แบบไหนก็ติ๊กเอานะครับ เอ เอ เอ็กซ์ นี้เนาะจะเป็นของ Pro Tools นะครับ ผมใช้ คิวเบส ก็กด next ต่อไปครับ เราเปิดดูนะครับว่าเข้ามาไหมนะครับ ผมจะพิมพ์หาเลยนะครับ เพราะมันจะหาไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่ โฟลเดอร์ Dynamic นะครับ ก็เป็นตัวนี้ครับ T-De-Esser ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัด เสียงเข้าไปนะครับ พูดเสียงซอโซ่สอเสือตัว S มาใช้ดูนะครับ ว่ามันสามารถตัดได้ไหมนะครับ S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  H ซอโซ่สอเสือสอ ซอ S H H H ผมอัดเสียงเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัว De-esser ตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลูปไว้ตรงนี้นะครับ
S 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 H
ซอโซ่สอเสือสอซอ S H H H
S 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 H
ซอโซ่สอเสือ เรามาฟังเทียบกันนะครับฟังอีกทีนะครับ
S
เปิดนะครับ
S
มันเงียบลงนะครับ แล้วก็มัน smooth กว่าเดิมนะครับ ลองฟังอีกทีนะครับ
S S
ทีนี้เปิดนะครับ
S S
ปิดนะครับ
S
เปิดนะครับ
S
มันจะเงียบลงนะครับ มันจะเบาลงแล้วก็ smooth ขึ้นนะครับ มันจะไม่กระโดดเป็น S แบบเยอะๆนะครับ ลองมาฟังอีกทีนะครับ ปิดนะครับ
S S
เปิดนะครับ
S S
ตรงนี้ใช่ไหมครับ สีแดงที่มันขึ้นมานะครับ ก็คือมันทำงานมันกดเสียงเป็น S อะไรนี้ออกนะครับ
S S S
อ่าเสียงซึบซับซึบซับเนี้ยมันจะลดลงนะครับ ที่ผมฟังนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ผมว่าใช้งานง่ายนะครับ แค่ดึงตัวนี้ลงมานะครับ ตัว processing ตัวนี้ลงมานะครับ ดึงจนกว่ามันจะมีสีแดงตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ นั่นคือมันเริ่มทำงานนะครับ
ซอโซ่สอเสือสอซอ S H ซอโซ่สอเสือสอซอ S H H H
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองโหลดมาใช้ดูนะครับ ของฟรีสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ